พ่นยาทุเรียนนะครับผมตอนเย็นก็ฉีดบำรุงธาตุอาหารกันต่อนะครับ โอ้ตอนเย็นมานี่นะ ลมแรงมากเลยทีเดียวนะครับ ทำให้การพ่นเนี่ยนะโอ้โหฟุ้งเลยเนาะ เมื่อเช้านะครับคือฉีดกันยังไม่หมดเนาะ ยานะครับก็ใช้อีกประมาณหกร้อยลิตรนะครับผมในการพ่นวันนี้เนาะ ถามว่ากี่วันพ่นทีหนึ่งนะครับก็ใช้เวลา สัก เจ็ดถึงแปด วันนะครับผมพ่นทีหนึ่งก็ได้นะครับเราค่อยๆสะสมอาหารไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าทางดินหรือทางใบนะครับ มันจะทำให้เอ่อ ต้นทุเรียนนะครับ ได้ผลค่อนข้างดีเลยทีเดียว อุปสรรคตอนนี้นะครับผมก็จะ มีลมเนาะมีลมเข้ามานะครับผมทำให้ในการพ่นเนี่ยนะจะยากนิดนึง นะครับคนพ่นด้วยก็ ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะแต่คนลากสายเนี่ยแหละนะครับผมบางครั้งหลบแล้วหลบอีกนะหลบหลบก็โดนนะบางครั้งก็คนพ่นก็โดนเต็มๆ นะครับเราต้องมีหน้ากากนะป้องกันให้ ดีๆนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube Kati ลูกชาวสวนด้วยนะครับสวัสดีครับ